หลายคนสงสัย ขนมาทำไม รถไฟมือสองอายุ สี่สิบ ปี คำตอบง่ายๆ เพราะรถไฟที่ได้รับมาเป็นรถไฟ สี่สิบ ยังแจ๋ว รถไฟทั้ง สิบเจ็ด คัน ที่บริษัท เจ อาร์ ฮอกไกโด บริจาคให้การรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น เป็นรถดีเซลรางรุ่น คิฮะ หนึ่งแปดสาม ที่แม้ถูกปลดระวางไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็ได้รับการบำรุงรักษาด้วยมาตรฐานที่ดีของญี่ปุ่น สามารถนำมาปรับปรุงพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ฟรี ทำไมมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท คือค่าขนย้าย รวมภาษีนำเข้า และภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศผลจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งเลือกบริษัทดอยโกรโปรเจกต์ประเทศไทยจำกัดให้เป็นผู้ดำเนินการ รถไฟญี่ปุ่นจะมาวิ่งรางเมืองไทยได้ยังไง จริงอยู่ รถไฟจากญี่ปุ่นมีขนาดความกว้างของเพลาล้อ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ในขณะที่รางรถไฟไทยมีความกว้างเพียง หนึ่ง เมตร แม้จะต่าง แต่ก็ถือว่าเป็นรางมาตรฐานเดียวกัน คือเป็น narrow gauge แค่นำมาปรับฐานล้อด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิก ก็สามารถนำมาออกให้บริการได้ทันที ที่โรงงานมักกะสันฝ่ายการช่างกลมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเครื่องกลอยู่แล้ว โดยเฉพาะการปรับปรุงความกว้างของฐานเพลาล้อ สามารถปรับได้ประมาณ สองถึงสาม คันต่อวัน ก่อนหน้านี้การรถไฟแห่งประเทศไทย เคยได้รับตู้โดยสารรถไฟจากบริษัท เจ อาร์ West ประเทศญี่ปุ่น และรถโดยสารจากควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียมาแล้ว โดยนำมาปรับปรุงและดัดแปลงเป็นรถโดยสาร เปิดให้บริการแก่ประชาชน สามารถสร้างรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศได้เป็นอย่างดี ความคุ้มค่าอยู่ที่ไหน ที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำรถดีเซลรางและรถโดยสารปรับอากาศที่รับจากต่างประเทศ มาปรับปรุง ดัดแปลง เป็นรถจัดเฉพาะเพื่อใช้ในกิจการรถไฟ อาทิเช่น ตู้ เอส อาร์ ที Prestige และ เอส อาร์ ที วี ไอ พี Train รถไฟชั้น First Class นอกจากนี้ยังให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปในรูปแบบขบวนรถท่องเที่ยว เช่น รถ โอ ท็อป Train อีกด้วย ถือเป็นขบวนรถไฟที่มีผู้โดยสารจองเช่าใช้บริการมากที่สุด เพราะมีความสวยงามและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รถไฟเหล่านี้เปิดให้บริการมาจนถึงปัจจุบัน รวมเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรถไฟแห่งประเทศไทยมีรายได้จากการให้เช่ารถไฟ First Class และขบวนรถพิเศษรวมกว่า สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังนำรถ เจ อาร์ West บางส่วนมาปรับปรุง ดัดแปลงเป็นรถ Camp Car ของฝ่ายการช่างโยธา รถ Power Car รถสำหรับผู้พิการวีลแชร์ ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ในการให้บริการแก่ประชาชนอีกด้วย ส่วนรถโดยสารควีนส์แลนด์ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยยังใช้ให้บริการในขบวนรถชานเมืองเป็นประจำทุกวัน หากเปรียบเทียบกับการจัดซื้อใหม่แล้ว จะเห็นว่าการปรับปรุงรถบริจาคสามารถช่วยประหยัดงบประมาณได้เป็นจำนวนมาก รถไฟ สิบเจ็ด คันนี้จะนำมาทำอะไรต่อ ขบวนรถไฟดีเซลรางคิฮะ หนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คันล่าสุดนี้ จะได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสม และเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยคาดว่าจะสามารถทยอยนำรถไฟเหล่านี้ ออกให้บริการอำนวยความสะดวก รับส่งประชาชนคนไทยถึงที่หมายภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า